สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเย็นนี้นะฮะ รีวิวผ่านช่อง YouTube Channel ช่องเฮียตี๋จัดให้นะครับ รีวิวรถสวยๆ และรถคุณภาพนะครับ มีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นนะฮะนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผม คันนี้จะเป็น Yamaha นะฮะ เอ็ม ที ศูนย์ สาม ปี สองพันสิบหก สีเทาดำแหมสภาพนางฟ้านะฮะคันนี้ ของแต่งตัวนี้ก็จะได้เป็นกระจกปลายแฮนด์แล้วก็ slip-on ปลายรีโอวินคาร์บอนแท้นะครับ นะสติ๊กเกอร์ล้อ Yamaha นะตรงรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ สาม สวยงามนะฮะ ยางหน้าหลังเหลือเต็มสภาพน้องๆป้ายแดงนะฮะ รถโดยรวมถือว่าสวยนะฮะ สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะครับ สองหมื่นสองพัน กิโล เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเช่นเคยนะฮะ ใครหารถราคาดีๆ ราคาถูกๆนะครับ คลาสสามร้อยนะฮะ แนะนำตัวนี้เลยนะ เอ็ม ที ศูนย์ สาม เบิร์นรอบตัดกันให้ดูเลยนะฮะ ว่าเครื่องเราดีจริงนะครับ สำหรับคันนี้เปิดราคาโจรให้เช่นเคยนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพอ นะ สภาพนี้กับราคานี้นะฮะ ไม่ซื้อก็บ้าแล้วนะครับผม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาโจรนะ สดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการพร้อมให้คำปรึกษาด้านไฟแนนซ์นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง เช่นเคย วันนี้เสียงให้แผบหน่อยรีวิวมาหลายคันละ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับผม สวัสดีฮะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์